สวัสดีค่ะ รอบที่สอง เหนื่อย มาก ค่ะ น้องต้ม <coughs> เมื่อกี้ไปเป็นกรรมกรแบกหามมานะคะ ก็คือ photobook ของเรา มาส่งแล้ว เย้ มาส่งแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้เลย ก็เลยลงไปรับมานะคะ นี่ เอามาให้ดู ตะดาน ตะดานทุกคน อ้าวเสียงหายเหรอ เสียงหายเหรอ ฮะ เอ๊ะ เสียงหายเหรอ ได้ยินไหม ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่ เพลงบอกอายุมั่ง ไม่หาย นี่ มาส่งแล้ว สองเล่มนะคะ ใครดูออกบ้างว่า สองเล่มนี้ต่อกัน เขาเป็นรูปหัวใจนะ ดูสิ น่ารักอ่ะเหมือนช็อกโกแลตเลย ไข่มุกอะชอบมากเลย จริงๆก็ชอบทั้งสองเล่มแหละ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีทั้งสองเล่มเลยนะคะ ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็มิลค์ น้องไข่ต้ม น้องไข่ต้มชอบเล่มไหน น้องต้ม ชอบเล่มไหนคะ เอ้า ชอบเล่มไหน ให้น้องต้มโหวต น้องต้มเลือกอันไหนคะ โอ้เขาเลือกสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อ น้องต้มชอบสีแดงเหรอคะ เอาล่ะ ก็ ไข่มุกจะลองมา เปิดดูข้างในเลยละกัน แล้วก็ จริงๆไข่มุกอะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าข้างในอะมีอะไรบ้างนะมีรูปอะไรบ้าง แล้วก็จะมา react ครั้งแรก น้องตุ้มเอาน้องตุ้มหลับอยู่ข้างหลังนะ มา react ครั้งแรกนะคะ โอเค ตื่นเต้นจุง เล่มนี้ก็จะ soft กว่าเล่มนี้ นี่ ก็เขาเรียกอะไร mood and tone ก็ประมาณคล้ายๆกันใกล้ๆกันนะคะ นี่ ให้ทุกคนดู เปิดมาหน้าแรก ครับอุ้ย ยังไม่มีอะไร <laughs> อยู่หน้านี้ตั้งหาก เฮ้ย มันแบบ มอบเม็บหัวใจมากเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แบบ ต้อนรับ เป็น message จากไข่มุกนะคะ อันนี้เป็นแบบ ข้อความจากไข่มุกก็จะอยู่หน้านี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อยู่บนเตียง ดื่มนม ตอนเช้า <laughs> react ไม่เก่งอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาแบบรีวิวหรือ react ต้องทำยังไงนะ น้องแงวใช่ ไข่ต้ม มีคนบอกว่าไข่ต้มภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายูเดะ ยูเดะจังทำไมชื่อแมนจังเลยอ่ะ แต่ไข่ต้มเป็นผู้หญิงนะ แต่น้องไข่ต้มมีชื่อญี่ปุ่นแล้วเอาชื่อญี่ปุ่นให้เจ๊ไข่ตุ๋นบ้าง ไข่ตุ๋นภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไงคะ ไข่ต้มกับไข่ตุ๋น นี่ก็เป็นแบบว่า ดื่มนมยามเช้าแบบ happy อะ happy จริงไหมเฮ้ยรูปนี้ไข่มุกชอบที่สุดเลยอะเอาจริงรูปเนี้ยคือรูปที่ ชอบที่สุดจริงๆอะ ไข่มุกคิดออกแล้วว่าจะตั้งรูปโปรไฟล์ใหม่เป็นรูปนี้แหละ เพราะว่าชอบรูปนี้ที่สุด ให้ดูหน้าหนึ่ง นี่ น่ารักไหม <laughs> ไข่มุกชอบรูปนี้มากเลยชอบมากที่สุดในเล่มนี้ แต่จริงๆก็ชอบทุกเซตแต่ว่าชอบรูปนั้นมากๆจริงๆแล้วก็อันนี้เป็น สีชมพู เป็นเซตที่ไข่มุกชอบ เป็นอีกเซตหนึ่งที่ไข่มุกชอบ เซตนี้จะเป็นแบบ feel แบบ กุหลาบกุหลาบแล้วก็แบบตื่นนอนยามเช้า อ๋อแล้วก็มี บทสัมภาษณ์ที่เป็น คำถามที่ทางบ้านส่งอุ้ยมันเห็นน่ะตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ไข่มุกจะเปิดแบบนี้ไม่ให้ทุกคนเห็น แล้วก็มีคำถามที่ทางบ้านส่งมานะคะ โอ้ยเสียใจอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ยังไม่ลุกจากเตียงสักทีนะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นแบบซูมิโกะจัง อยู่ใต้ผ้าห่ม เฮ้ยมันแบบ ว่าพริก10 เม็ดมาก อันนี้ขนาดเล่มนี้คือแบบซอฟๆแล้วก็ยังพริก10 เม็ดนะคะ อันนี้แบบกิน breakfast และอันนี้คือแบบ อันนี้ก็คือ strawberry and milk บัง มีสูตร ทำขนม ไม่ใช่ทำเครื่องดื่มง่ายๆจากไข่มุกด้วยนะคะ ไม่ใช่จากไข่มุก จากนม ใช่ เป็นเมนูเครื่องดื่มง่ายๆนะคะ ที่ไข่มุกเขียนไว้ว่าแบบ ใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็จะทำเป็นเมนูนี้ ใช่ น่ารักไหม เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ครัวคุณไข่ไว้อยู่ ใน photobook อันนี้ก็จะแบบ อันเนี้ยคือแบบว่าเจ้าสาวมากเวอร์ อันนี้คือแบบ สวย เซตนี้คือต้องตะโกนคำว่า สวย แล้วก็ปิดท้ายด้วย message จากไข่มุกนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ เครดิต นี่ มีเครดิต มีช่างภาพพี่ฝ้าย แล้วก็ผู้ช่วยพี่ฝ้าย ก็คือแบบธุรกิจครอบครัวมาก <laughs> นี่จบไปแล้วหนึ่งเล่มนะคะ คุณไข่นอนตอนไหน คุณไข่นอนหลังจาก ปิดไลฟ์แล้วก็ อาบน้ำ แล้วก็แปรงฟัน แล้วก็ โอ้น้องต้ม แล้วก็นอน เย้สวัสดีค่ะ こんばんはรอบที่สอง อุ้มน้องให้ดูหน่อย น้องถ้าอุ้มตอนนี้เขากัดแน่นอนเพราะเขาหลับอยู่ ให้เขาหลับก่อนนะ โพยี่เข้ามาดูด้วย โพยี่ เย้เล่มที่สองเล่มต่อมา อันนี้ก็จะแบบ โตขึ้นที่แปลว่าโตจริงๆนะ อันนี้ก็คือแบบ เป็นไข่มุกแบบว่าโตเป็นสาวแล้วนะคะ นี่เขาเอง เปิดแล้ว หน้าแรก อุ้ยสวยมาก ไม่มีอะไรเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็คือแบบแคนดี้ขยี้ใจปะ <laughs> เฮ้ย เอาจริงไข่มุกว่าชอบโทนนี้มากที่สุดเลยอะเพราะว่ามันแบบ มัน candy ขยี้ใจมากอะทุกคน มันคือแบบว่าไข่มุกโตแล้วอะ ชอบอะชอบแบบชอบโทนแบบเนี้ย มันแบบพาสเทลอะชอบความพาสเทลอะ ถึงไข่มุกจะแบบ แซ่บแต่ไข่มุกก็ชอบสีพาสเทลอยู่ดีนะ อันนี้เป็นกระต่าย เพราะว่าปีนี้ปีกระต่าย เอ๊ะ แต่เราจะหมดปีกระต่ายแล้วนี่นะ อันนี้ก็เป็น feel เหมือนแบบ อ่ะ ไม่ได้อยู่บนเตียงนอนแล้ว อันนี้ก็คือแบบ ลุกขึ้นมาตอนเช้า เฮ้ย แล้วก็อันนี้ไข่มุกชอบมาก ไข่มุกชอบอันนี้มาก อ๋อ แล้วก็มีสัมภาษณ์ไข่มุกด้วย ที่ทุกคนส่งคำถามเข้ามาจากทางบ้านนะคะ ไข่มุกก็เอามาตอบในนี้ นี่ สตรอเบอรี่อิจิโกะจัง แล้วก็มีสูตรทำขนม จากสตรอเบอรี่ง่ายๆนะคะ by kaimook ไข่มุกเชื่อว่าดู photobook เล่มนี้จบทุกคนก็จะหิวสตรอเบอรี่แน่นอน ไม่เป็นไรนะทุกคนไข่มุกกินเผื่อทุกคนละ <laughs> อะล้อเล่น วิลูกนี้คือแบบจึ้งมากนะ ชุบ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  ก็คือแบบ ตัวแม่ตัวมัมเวอร์ คือไข่มุกขอแบบ ถ้าใครที่ดูเล่มเนี้ย ขอให้ทุกคนแบบ เตรียมใจรับความเพจได้เลยอะทุกคนไม่เคยเห็นไข่มุกลุคนี้แน่นอนอะ จริงๆนะ แต่ไข่มุกก็ชอบนะ เพราะว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกดีแบบ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน วิ ทุกคน ก็คือ <laughs> เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วจะรับสายนะคะ <laughs> มีคนโทรมา ก็คือนั่นแหละ ขอให้ทุกคนแบบเตรียมใจไว้เลย รับประกันความเผ็ดระดับพริก10 เม็ด นี่ให้ดู spoil สักหน้าหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าที่ไข่มุกชอบนะ นี่เขาน่ารักไหม ชอบหน้านี้มากเลย เพราะว่าไข่มุกน่ารัก โอเคพอแล้ว spoil แค่เล่มละหน้า ที่เหลือแบบไปดูเอาอีก ไปดูกันเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์นี้มากๆเลย แล้วก็ใครที่ซื้อ photobook นะคะ จะมีแถม photo set ด้วย แล้วก็ใครที่ซื้อ2เล่มนะคะ ก็จะรับไปเลย photo set จากคอลเลกชันนี้อย่างละรูปนะคะ แล้วก็มีรูปแถม ขนาด A3 ไซส์เท่าไข่มุก นี่ เท่ากัน เท่าตัวจริง แล้วก็มีรูปโพลารอยด์แถมนะคะ นี่ เป็นแอคพิเศษ บ๊ายบาย โอยาซึมิ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะ แล้วก็วันที่ 17 นี้เจอกันที่งานมารุยะนะคะ ใครที่ไปซื้อหน้างานก็มาเจอกันได้มาทักทายนะคะ แล้วก็รับ fansign แบบสดๆไปเลย แล้วก็ภายในงานก็จะมีสินค้าอื่นๆที่ขายด้วยนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นพัดน้องลูมีนไข่มุกเอง แล้วก็มีอันนี้ photo set น้องลูมินนะคะ ใช่ แล้วก็มีเซลฟี่ด้วยกัน แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมาซื้อ photobook ที่งานนะคะ วันที่ 18 ก็จะวางขายออนไลน์นะคะ ครั้งแรกใน Line Shopping นะคะ ตอนนี้ก็ร้านไข่มุกกลับมาเปิดแล้วก็รอติดตามอัปเดตได้นะคะ ใช่ ก็คิดว่าวันที่ 18 ก็น่าจะลงขายแบบช่วงเช้าๆหน่อยก็ใครตื่นมาก็ลองกดได้นะคะไว้เจอกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ฝันดีนะคะ Good night. Love you.